บางทีคำพูดคำหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นคำปกติคำกลางๆสำหรับคนไข้ซึมเศร้าเนี่ยมันไม่กลาง เราเดาใจได้ยากมากเลยว่าเขาจะตีความคำเหล่านั้นเนี่ยออกไปในทิศทางไหน ในแต่ละคำพูดเนี่ยมันจะมีความหมาย ตอนนี้ความหมายเนี่ยมันเกิดจากการตีความของผู้ฟังนะครับ ในคนไข้ซึมเศร้าเนี่ย เวลาเขาจะตีความเนี่ยเขามักจะตีความผ่านความเศร้า ผ่านความรู้สึกที่มันหมดหวังสิ้นหวัง เพราะนั้นคำบางคำที่เขาฟังไปแล้วเนี่ยเขาก็จะตีความไปในลักษณะอารมณ์ของเขาคำพูดที่จัดอยู่ในคำที่ไม่ควรพูดเนี่ยผมว่าเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่พูดเพื่อให้เรื่องมันดูเล็กลง อย่างธรรมชาติของคนเราเนี่ยเวลาเราเจอปัญหาเนี่ยเรามักจะบอกกับตัวเราเองว่าเอ้ยไม่เป็นไรเอ้ยช่างมันนะเอ้ยเรื่องเล็กนิดเดียวเองเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นคำพูดพวกนี้มันใช้ได้กับตัวเราเวลาที่เราปลอบใจตัวเองแต่เราจะเอาไปปลอบใจคนอื่นเนี่ยในมุมของคนอื่นที่เขารับฟังเราอยู่เนี่ยมันเหมือนกับว่าโอ้ยเรื่องฉันใหญ่นะแต่พอพูดอย่างเงี้ยไปเนี่ยมันเหมือนกับโอ้โหในมุมของคนอื่นเรื่องเล็กนิดเดียวเองแต่เรารับไม่ได้หรือถ้ามากไปกว่านั้นเขาอาจจะรู้สึกว่าคนที่พูดเนี่ยไม่ได้สนใจว่าเขาทุกข์ทรมานอยู่แค่ไหนมันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยเขารู้สึกว่าเออไม่มีใครเข้าอกเข้าใจเขาในหมวดที่สองเนี่ยก็เป็นคำพูดที่เราก็ติดปากกันอีกแล้วในลักษณะคำพูดที่ให้กำลังใจตัวเอง ถ้าเราพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยสู้ๆนะเฮ้ยอดทนอีกนิดนึงเฮ้ยเราต้องเข้มแข็งเอาไว้นะเออมันอาจจะได้ประโยชน์แต่ว่าในการที่เราไปพูดกับคนอื่นเนี่ยมันเหมือนไปเพิ่มภาระนะครับอย่างเช่นไปบอกคนคนหนึ่งว่าซึมเศร้าว่าเฮ้ยคุณคุณต้องอดทนนะคุณต้องเข้มแข็งนะคุณต้องอยู่เพื่อลูกคุณต้องทำนู่นทำนี่นะคือในอารมณ์ของคนไข้เนี่ยคือแค่นี้ก็จะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับยิ่งถูกกดดันอีกคนไข้ก็จะบอกโอ้แบบก็เข้าใจนะมันต้องเข้มแข็งแต่มันทำไม่ได้อะเพราะนั้นพอได้ยินแบบนี้ไปก็อาจจะทำให้ซึมเศร้าเนี่ยมันแย่ลงไปอีกส่วนหมวดที่สามเนี่ยเป็นหมวดใหญ่มากเลยก็คือหมวดที่เรียกว่าเราไม่ควรพูดเยอะ ในคนไข้ซึมเศร้าเนี่ยมักจะรับรู้เนี่ยในเรื่องที่มันเนกาทีฟเรื่องที่มันเป็นแง่ลบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าคำพูดเนี่ยเขาจะไปตีความเป็นยังไงเพราะฉะนั้นพูดน้อยเนี่ยได้เปรียบที่สุด คนที่จะให้กำลังใจเขาได้เนี่ยดีที่สุดคือตัวเขาเองคำพูดที่มันจะดีเนี่ยเขาจะต้องไปไปอ่านหรือไปรับรู้อะไรมามันคงไม่ได้เป็นเป็นจากคนใกล้ชิดที่พูดให้เขารู้สึกดีขึ้นได้ในแง่ของคนใกล้ชิดเนี่ยคนไข้ซึมเศร้าเนี่ยเขาอยากได้คนที่เข้าใจคนที่รับฟังคนที่อยู่ด้วยมากกว่าที่จะพูดอะไรเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประโยคให้กำลังใจนะคนไข้เองก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าประโยคเนี่ยมันเป็นประโยคให้กำลังใจแต่มันคงไม่ได้มีผลอะไรมากนะหรืออีกสิ่งหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่เรามักจะพูดเยอะคือคำแนะนำคำแนะนำสำหรับคนไข้เนี่ยบางทีเนี่ยคนไข้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันทำไม่ได้แล้วยิ่งถ้าเกิดความเกรงอกเกรงใจว่าฟังไปแล้วต้องไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ฉันเองก็ทำไม่ได้มันก็จะยิ่งแย่นะครับสิ่งที่ควรทำมากๆเลยสำหรับการอยู่กับคนไข้เนี่ยอันดับแรกเลยคือเราต้องถามเขาเลยว่าเขาอยากให้เราทำอะไรเขาอยากฟังอะไร เขาไม่ต้องการฟังอะไรนะแล้วเราหยิบยื่นในสิ่งที่เขาต้องการให้ผมว่าอันนี้น่าจะตรงประเด็นที่สุด